มาแล้วจ้ากับนิวไทรทัน หน้าเกาหลีนะไม่ต้องไปถึงเกาหลีนะมาหาที่ไอเสมที่ดีที่สุดสระแก้ว คุณก็ได้เกาหลี หน้าเกาหลี เป็นไทรทันผ่อนเพียงแค่ 3,800 บาทไปชมนะนี่คือมิตซูบิชิไทรทัน 2.5 ปี 2021 มาชมเลยวัยรุ่นเอ๋ยภายในสวยๆนะเดิมๆ แอร์เย็นๆ นี่ล้อกันล้อไม่ล้อCE28ยางไม่อีก4เส้นแม็กไม่อีก4วง liner นี่ก็โอ้ยบักยางงามเลย ไลเนอร์นี่บ่เจาะเลยครับพี่น้องเอ้ย นะงามหยดย้อย นะมาดูเลขไมล์น้อยนิด นะ30,000 กิโลเมตร โอ้จะน้อยไปไหนเนี่ยวัยรุ่นเอ้ย ไมล์30,000โอ้โห เอกโคตรเย็นสภาพนางฟ้าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงอย่างนั้นแหละ แต่เอ๊ะทำไมขายถูกตั้ง200,000 300,000เลยเสียมรถซิ่งขายถูกกว่าเขา นะมาดูห้องเครื่อง ซูมมาที่หัวน็อตหัวน็อตก็ไม่ขยับสักกระตัว ซูมมาที่เครื่องเครื่องก็ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดง เอาผ่อนอีกทีกุมภาปีหน้าเลยนะ6 เดือนแรก ผ่อน 3,800หลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มที่7-8,000นะออกรถ0 บาท ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่าสุดสุดสุด มันสุดยอดอีหลีครับไอ้เสมรถซิ่งแชร์ไปคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ว่าไงวัยรุ่นจ๋า